เตรียมข้าวปลูกพี่น้อง เอาข้าวปลูกใส่คุสิเตรียมไปหว่าน หว่านกล้า บ่ได้หว่านข้าวเด้พี่น้อง สิตกกล้าดำนาปีนี้ สิพาพี่น้องตกกล้าแล้วก็ดำนา ข้าวแช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็เอามา แช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็เอามา
ขึ้นไว้คืนหนึ่ง
ขึ้นไว้อีกคืนหนึ่งกำลังแตกพี่น้องนี่ คันสิบ่หว่านก็ย้านน้ำหมดก่อน ย้านน้ำหมดจากไฮ่นา คันสิบ่หว่านกล้าอีกโดนฝน เทื่อฝนบ่มาง่าย ก็สิบ่ได้หว่านง่าย ก็สิท่าโดนเนาะพี่น้อง ก็เลยหว่าน
เขา
ข้าว 3 เดือนไหมพี่น้อง ข้าวดอเด้นี่ หว่านข้าวดอ ข้าว 3 เดือน อ่อนอยู่พี่น้อง พันธุ์ข้าวอ่อนแซ่บอยู่ ข้าวพันธุ์ใหม่ ไปเปลี่ยนพันธุ์มาใหม่พี่น้อง หอม อ่อน กินแซ่บคือหยังนี่พี่น้อง พันธุ์ข้าว เบิ่งเม็ดข้าวดู เม็ดข้าวก็งามพี่น้อง พุ้นน่ะ เหลือง เหลือง เหลืองอวยห้วยปานข้าว กข 6 พุ้นเด้นี่พี่น้อง กินแซ่บอยู่ อ่อนหอม เป็นตาเอาพันธุ์อยู่จ้ะ เพิ่นว่าได้หลายพี่น้อง เฮ็ดนาปังว่าหั่นกะไร่หนึ่งได้หลายหลาย ได้ 30 กว่าสอบพุ้นไร่หนึ่ง เป็นตาเอาพันธุ์อยู่พี่น้องเอ้ย อันใดอ่อนเฮาก็ไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะ
สิว่าได้จักคุ สามหรือสี่วะ ว่าหันเฮาเบิดจักคุ
ว่าหันเมิดอยู่สามสี่คุ อันมันหลายกว่าเด้ล่ะนี่ ทางนี้หลายกว่าบัด แม่น ไปจ้ะ ไปหว่านข้าวนำกัน มา หว่านกล้านำกันพี่น้อง
ไปคุตัวคันแทกอะ
ตัวคันแทกอะ ภาพที่สวยงาม
เจ็บตีนจะเหลืออีพ่อกูอีก คนบ่เคยถอดเกิบเนาะ
ถ้ามาหว่านกล้าพี่น้อง เอ้า แบตเตอรี่หมดเหรอคะ ดีริว แบตเตอรี่ก็หมดพี่น้อง เก็บข้าวเก็บขาแล้วเฒ่าแล้ว มึงหิ้วไปซอยเพิ่นก่อนนี่ อุ๊บ ขาหน้าหัวแต่สร้าง นี่ละแดนมันจ้ะ
เอาลงน้ำก่อนเนาะ
เอาเลยจ้ะ ตามสบาย
โอ้ย ผู้ใดว่าเขาคือกายกันมา
โอ้ย บ่เป็นหยังจ้า ก็หว่านต่อไปเลยจ้ะ
โอ้ย เกิดทับกันซะเนาะ
อันนั้นเป็นข้าวเจ้าพี่น้อง หว่านข้าวเจ้า หว่านข้าวเจ้าไว้ถ่ายสามแน่ ไว้ถ่ายดำแน่ เอาสีสูเอาก้า 200 200 มัด อันนี้ข้าวเหนียว เอาหว่านเลยจ้า แต่สมัยโบราณเพิ่นบ่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดข้าวนาผายข้าวนาหว่านเด้พี่น้อง มีแต่ตกกะดำเอาขึ้นในถุงปุ๋ยให้อิหยังบุนั่น อัน นี่ล่ะเพิ่นคิดจั่งใดบุเพิ่นเลยสิอันนั่นพี่สาวเพิ่นเลยสิดำเอาจ้ะ นาเพิ่นน้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดน้อยๆเฮ็ดเพี้ยนๆดำเอาบ่ให้เกิดหญ้าบ่ใส่สารเคมีแหมพี่น้องดำเอาบ่ให้มีหญ้า ยามเกี่ยวก็เกี่ยวมือบ่ได้ใช้รถแหมพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดแบบบ่มีสารเคมีเพื่อสุขภาพ หน้าหว่านนี่ต้องได้อันนั้นเด้พี่น้องหน้าหว่านนี่ก็ต้องได้ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังเนาะแต่ว่าหน้าดำนี่ เพี้ยนเอาบ่ให้มีหญ้ามีหยังหน้าน้อยๆหน้าไร่สองไร่จั่งซี้ ก็ให้ได้หลายๆดำเอาพี่น้อง จ้ะนี่คือหว่านกล้าเด้อจ้ะพี่น้อง ล่ะ เบิ่งนำกัน กะได้ เดือนหนึ่งพุ่นละจ้าโอ้ ได้เดือนหนึ่งพุ่นได้จ้าจังค่อยได้ลก เดือนหนึ่งเฮาก็ลก ฮะ28 มื้อ ก็ซ้ำ ก็เกือบเดือนนั่นแหละค่ะ กล้าเดือนหนึ่งเพิ่นสิแข็ง ถ้ากล้าบ่พอเดือนนี่เพิ่นสิอ่อนติดมือเวลาเฮาดำพี่น้องถ้ากล้า เดือนหนึ่งนี่สิแข็งเวลาเฮาดำเพิ่นก็บ่ติดมือก็ดำง่ายสำหรับผู้เฮ็ดเบิ่งผุ่นผู้มอบกล้าก็มี นี่วิธีมอบตะกร้า สมัยตะกี้เพิ่นก็มัดใส่กับคาดเนาะพี่น้องสมัยนี้ก็ คนบ่แม่นควายเด้แต่กี้เอาควายเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะควายเฮ็ดก็มัดใส่คาดเลยไม้มอบ แก่ให้ควายเพิ่นเฮามัดใส่คาด ก็มอบ ไปเลย จ้ะคลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ